วันนี้เรามี Chemical Process Pump มาชำแหละกันนะครับ เป็น Derco Mark ทู ไซส์เล็กสุดนะครับ ANSI บี เจ็ดสามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งปัจจุบัน Obsolete ไปเรียบร้อยละ ไม่มีขายแล้วนะครับ รอบๆตัวปั๊มนะครับ ก็จะเป็นปั๊ม ANSI ธรรมดานะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ Seal Gland Seal Chamber นะครับ Micro Adjuster Power End นะครับ และปั๊มตัวนี้ Impeller ก็มีนะครับ แล้วก็ตัว Volute เนี่ยก็สมบูรณ์เหมือนที่ปั๊มทั่วๆไปมีนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่มี part บาง part ที่เป็น part พลาสติกนะครับ ปั๊มตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือปั๊มตัวจริงนั่นเองนะครับ ซูมให้ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ กับ Power End และก็ Nameplate นะครับ และต่อด้วย Mechanical Seal กันครับ เรามาดูใกล้ๆกันที่ Casing กันก่อนนะครับ Casing ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกโมเดลนะครับ บอก Casting Number นะครับ แล้วก็บอก Material นะครับ แต่ละ manufacturer เนี่ยก็จะมีพวกนี้ต่างกันนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่ามันมาจากอะไรนะครับ บาง part ก็เขียนว่า made in อะไรนะครับ แล้วแต่แล้วแต่โรงงานจริงๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซี ดี โฟร์ เอ็ม เนี่ยนะครับ มี ซี ดี โฟร์ เอ็ม แล้วก็โมเดลก็คือหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือท่อเข้าท่อออกนะครับ แล้วก็ขีดแปดนะครับ เข้าใจว่าเป็น diameter ใบพัดนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัว casing ก็จะยึดด้วยน็อตสองตัวตามแบบปั๊มทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังหนึ่งตัวนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็น back pull out นะครับ back pull out ก็คือการถอดมา maintenance ได้ง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้อง disconnect nozzle ทางด้าน suction และ discharge นะครับ ถ้าทำถ้าเกิดเราจะ maintenance เนี่ยก็เอาแค่น็อตนะครับ ด้านหลังเนี่ยออกนะครับ ตรงขาด้านหลังตรง power end นะครับออก แล้วก็ถอดน็อตตรง rear cover plate เนี่ยออกนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลย โดยจะมีชุด impeller mechanical seal แล้วก็ power end เนี่ยติดออกมาแล้วสามารถยกไปที่ช็อปเพื่อ maintenance ได้เลยครับเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากน็อตตรง power end ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตตรง rear cover plate ครับ เมื่อถอดน็อตเสร็จทั้งหมดนะครับ เราสามารถดึง power end กับชุด impeller ออกมาทางด้านหลังได้เลยนะครับ ปั๊มตัวนี้ในชีวิตจริงต้องการ spacer coupling นะครับ ไม่งั้น back pull out ก็จะใช้งานไม่ได้ครับ ลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ ที่แสงลอดลงมานั้นนะครับ คือ discharge นะครับ แล้วก็ตรงมุมนะครับที่แสงลอดลงมาทางด้านขวานะครับเขาเรียกว่า cut water นะครับ ภายในเรียกกันรวมๆว่าเป็น volute นะครับ ตรงกลางก็เป็น suction นะครับ และหลังจากที่เราถอด power end back pull out ออกมานะครับ เราก็จะได้อย่างที่เห็นครับ จากนั้นเราก็เริ่มมาถอด impeller กันเลยนะครับ impeller หรือใบพัดนะครับ มันก็จะเป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็ตัวชาร์ปจะเป็นเกลียวนอกนะครับ แล้วก็หมุนมันออกมานะครับ ชีวิตจริงไม่ได้หมุนง่ายอย่างนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเพราะนี่เป็นตัว demo นะครับ ใบพัดของ ANSI Pump นะครับ standard จะเป็น Semi Open ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังของใบพัดนะครับ ก็จะมีครีบด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้ Circulation ของตัว Liquid นะครับ เข้าไปช่วยใน Mechanical Seal ใน Seal Chamber ได้ดีขึ้นครับ และใน ANSI Pump ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการดีไซน์ Seal Chamber นะครับ ให้ Process Liquid เข้าไปหล่อเลี้ยงหน้าสัมผัสซีลเนี่ย เพื่อยืดอายุการใช้งานของ Mechanical Seal นะครับ ให้มันยาวยิ่งขึ้นนะครับ ทำงานร่วมกับครีบหลังของ Impeller นะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ Chemical Process Pump เนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานกว่าปั๊มน้ำทั่วๆไปครับ เรามาถอด Rear Cover Plate กันต่อนะครับ ถอดน็อตที่ยึดระหว่าง Seal Gland กับ Rear Cover Plate ออกไปนะครับ ลักษณะบอลของ Seal Chamber นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Taper Ball นะครับ ถ้าเราใส่ Double Mechanical Seal นะครับ Taper Ball ตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เราควรจะใช้เป็น Cylindrical Ball นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ถอด Mechanical Seal ออกนะครับ โดยใช้หกเหลี่ยมคลายน็อตที่จิกอยู่ที่ชาร์ปนะครับ ดึง Mechanical Seal ออกมาตามชาร์ปได้เลยนะครับ มันจะแน่นหน่อยนะครับ เพราะว่ามี O-ring นะครับ รัดอยู่กับชาร์ปอยู่นะครับ ซีลที่เห็นนะครับเป็น Duraseal นะครับ ปัจจุบันเป็น Flowserve แล้วนะครับ เมื่อถอด Mechanical Seal ออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สีทองที่อยู่ตรงชาร์ปนะก็เรียก Inproseal นะครับ มันเป็น Bearing Isolator นะครับ มีทั้ง สอง ด้าน ด้านหน้าและด้านหลังนะครับของตัวปั๊มนะครับ เจ้า Bearing Isolator เนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่มี part นี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีหน้าที่นะครับคอยกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็ทำให้ความชื้นหรือน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาได้นะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับ Mechanical Seal นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปั๊มน้ำทั่วๆไปนะครับ มันจะใช้แค่ O-ring ธรรมดานะครับ รัดกับชาร์ปเอาไว้นะครับ เวลาที่เอาปั๊มเนี่ยไปตั้งอยู่กลางแดดนะครับ กลางฝนเนี่ยคือ outdoor เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดฝนตกแรงๆเนี่ย ถ้าเป็น O-ring ธรรมดาเนี่ย มันจะมีโอกาสที่น้ำเนี่ยเข้าผ่าน O-ring นะครับ เวลาที่ O-ring เริ่มเสื่อมเข้าไปที่ power end และทำให้ power end เนี่ยเสียหายได้นะครับ ท้ายของ process pump ทุกตัวนะครับ จะมี micro adjuster นะครับ สามารถปรับ clearance ระหว่างใบพัดกับตัว casing ได้นะครับ ทำให้ efficiency ของปั๊มเนี่ยมันสามารถ maintain ได้ในระยะยาวนะครับ เมื่อหมุน micro adjuster แล้วนะครับ เราจะพบว่าตัวชาร์ปเนี่ยสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ การเลื่อนเข้าเลื่อนออกนี้นะครับ คือการ ทำให้ impeller นะครับ เลื่อนอยู่ภายใน volute casing นะครับ เพื่อปรับ clearance ให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดตามที่ manufacturer เป็นคนเขียนไว้อยู่ใน manual นะครับ สำหรับวิธีการปรับนะครับ แต่ละยี่ห้อก็สามารถดูได้ใน manual เลยนะครับ ว่าการหมุนจะต้องหมุนไปกี่องศา หรือหมุนไปกี่ขีดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือ หนึ่ง ขีดเท่ากับกี่ไมครอนอะไรอย่างนี้ครับ เราสามารถดูได้เลยจาก manual นะครับ เสร็จแล้วครับผมจะเริ่มประกอบกลับแล้วนะครับ